One, two, three, come on!
Come on, come on.
ใครเคยเป็นบ้างครับ ที่ข้างนอก ตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่เล่นกัน มันมาเล่นกันตรงที่เรานอนนะ เนี่ยครับ ปวดมากเลยนะดูที่เสือเขาขาดหมดแล้ว สนุกเขาละ สนุกเขาละ ไอเราว่าจะหลับสักนิดหน่อย เมื่อคืนนี้ตื่นนอนไม่ค่อยหลับ ดูสิ ดูสิ กิจกรรมยามเช้าของเขา อะไรลูกเดี๋ยวจะจุ๊บพ่ออย่างเดียวจะจุ๊บจะเยอะจะโอ้โอ้ จะจุ๊บอย่างเดียวไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวเช้าแล้ว เนี่ยตอนเช้าครับที่เป็น ไร่มันไม่พากันไปเล่นกันมันมาเล่นกันตรงนี้ครับแล้วดูเอาอีกห้องนึงก็ว่างนะ อีกห้องนึงเป็นห้องเสื้อผ้า ตู้เย็นห้องนอน มันไม่เล่นกันมันมาเล่นตรงนี้ โอ้ยกูจะเบื่อสูเห็นเนาะสู เนี่ย เอาลงไป เอาทิ้งทีบหน้ากูแล้วเนาะ เอา วน เอาไป แล้วก็เล่นเขาว่าแล้วก็เล่นเขาว่านาน โน่นห้องโน้นไม่ไป